วันนี้พามาชมระบบในการเติมอากาศสะอาดบริสุทธิ์เข้ามาภายในบ้านของเรานะครับจาก Flomax นะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะใช้ระบบในการกรองอากาศกรองฝุ่นผง พี เอ็ม สองจุดห้า ขนาดเล็ก วางไว้ในจุดต่าง ๆ ของบ้านนะครับ แต่แบบนั้นเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดคือ เราไม่ได้มีอากาศที่มีออกซิเจนปริมาณสูงเนี่ยเติมเข้ามาภายในบ้านเลย ส่วน Flomax เนี่ยก็จะเป็นระบบในการเติมอากาศสะอาดเข้ามาภายในบ้านนะครับ ก่อนที่อากาศจะเข้ามาก็มีการกรองฝุ่นผงต่างๆทำให้เราเนี่ยมั่นใจว่าบ้านของเรานั้น มีอากาศที่บริสุทธิ์สะอาดเหมาะสมสำหรับทุกคนครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
นี่ตัวนี้ทั้งตัวนี่สำหรับบ้านหรือว่าห้องเดียวครับ
อันนี้เอ่อเป็นห้อง
เป็นห้อง
ใช่ครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยที่เขาได้เนี่ยประมาณ เก้าสิบ ตารางเมตร
โอ้เครื่องเดียวเนี่ยนะ
ที่ฝ้าที่ฝ้าสองเมตรสี่สิบครับผม
เก้าสิบตารางเมตรเลย
ใช่ครับ ที่ค่า maximum นะครับ ที่เขาทำได้ครับผมเพราะว่า
อ๋อ
blower เนี่ยมันจะอยู่เต็มหน้าแล้วว่าไส้กรองพื้นที่กลางกรองมันจะค่อนข้างเยอะแต่ flow rate จะมันจะมันจะเยอะกว่า
อืม ครับ
ครับแล้วก็เรื่องเสียงมันจะ drop ลง
อันนี้ก็คือเป็นการดึงอากาศดีเข้าไปข้างใน
ใช่ครับใช่
แต่กรองเรียบร้อยเลยนะครับไส้กรองมีอะไรบ้างครับของ
ใช่ครับ
Flomax
ไส้กรองก็จะแบ่งเป็นสาม stage นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ่าได้ครับขออนุญาตโอ้โหนี่ได้เห็นของจริง
ครับ ก็ stage stage ที่หนึ่งก็คือว่าจะเป็น
เลย
pre filter
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นคาร์ดกระดาษก็จะเป็น จี สี่ จี สี่ ก็คือว่าเป็นกรองขยะทั่วไปกรองฝุ่นทั่วไป ส่วน stage ที่สองเนี่ยจะเป็นคาร์ดเอ่อ เอฟ เก้า ก็จะเป็น HEPA กรองพวก พี เอ็ม สองจุดห้า กรองเชื้ออ่าแต่ว่าไม่ได้กรองเชื้อแบบขนาดเท่า
อ๋อ ครับ
HEPA class แบบว่า เอช สิบสี่ อะไรพวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็
อันนี้คลาสเท่าไหร่ของคลาส
อันนี้เป็น fine filter น่าจะเป็นเอ่อ เอฟ เก้า จี สี่ เอฟเก้า
เก้า
อ่ะครับเป็น เอฟ เก้า แล้วก็ชั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องกรองกลิ่นก็เป็นตัวกรองคาร์บอน
อ๋อ บอน
ครับผม
สามตัวเลยนะครับ
สามตัวครับผม
โอ้
ใช่ครับ
แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเนาะอากาศเข้าไปข้างใน
ก็ถ้าตามตามบ้านเราอยู่อาศัยครับ ก็คือว่าด้วยด้วยประสิทธิภาพเอ่อตอนนี้ก็พอกับกับกับเรื่องของลักษณะอากาศตอนนี้นะครับก็พอ
ครับ อืม โอ้แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องหนึ่งเก้าสิบตารางเมตรนี่ถ้าเป็นบ้านหนึ่งชั้นผมว่าสบายๆเลยเนาะ พอเอาอยู่ไหม
ก็ถ้าถ้าเกิดพื้นที่พื้นที่เท่านี้อยู่ครับ
ได้เนาะ อ๋อถ้ามากกว่านี้ก็ต้องติดเพิ่ม
ใช่ครับ
อันนี้เจาะรูเดียวไหมครับเข้าอย่างเดียว
เจาะรูเดียวครับรูเดียว
ก็คือเป็นเป็น positive pressure เข้าไป
ใช่ครับเป็น positive pressure ใช่ครับ
โอเค ข้อดีก็คือเวลาที่อากาศภายในบ้านของเรามีอากาศเสียอะไรก็ถูกดันออกฝุ่นก็จะไม่เข้าละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือ
อ๋อ
ก็คือตาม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 ศัพท์นะครับเป็น positive pressure แล้วก็มันก็จะเริ่มลดคาร์บอนลงไปเรื่อยๆ
อื ม
เพราะว่าก็คือเรามีการไล่ไล่ตัวอากาศก็คือเราถ้าเกิดเป็นบ้านสมัยก่อนคือเราเปิดเปิดตัวตัวเปิดตัวหน้าต่างเนาะให้ทิศทางลมมันไหลผ่านอย่างเงี้ยเนาะก็คือให้ให้ตัวอากาศมันมีการ
อืม อ่าอ่า
flow ครับอ่าก็จะเป็นอารมณ์นั้น
อืม แล้วอย่างนี้เอ่อตัวเท่าไหร่ครับถ้าไปสอบตัวเล็ก
ถ้าราคาในงานตอนนี้เอ่อหมื่นเจ็ดเก้าร้อยครับหมื่นเจ็ดเก้าร้อยเนี่ยก็จะรวมรวมรวมการสำรวจ รวมการติดตั้ง แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ให้แล้วในชุดนะครับ
อ๋อแล้วพี่อ่า
ถ้าเกิด ครับ แล้วก็มีจะมีโปรโมชั่นอีกนิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดลูกค้าสั่งจองไม่เกินวันที่สิบห้าครับสิบห้าเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์ให้อีกชุดหนึ่ง
ตั้ง อ๋อ
ครับ
โอเคแล้วปกติถ้าเกิดว่านอกงานเนี่ยผมเปลี่ยนฟิลเตอร์เนี่ยสมมติอ่าน่าจะหกเดือนหนึ่งปีขึ้นอยู่กับปริมาณฝุ่นเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็
ชุดละเท่าไหร่ครับฟิลเตอร์เนี่ย
เออมันจะไม่ได้ปิดเป็นชุดพร้อมกัน
อ๋อแต่ละตัว
ใช่ครับแต่แต่ถ้าเกิดเป็นราคาทั้งชุดเนี่ยราคาหนึ่งพันหกร้อยบาท
คุณก็ไม่แพงนะ
เพราะว่าเออบริเอ่อบริษัทเราครับ
เออโอเคเลย
เป็นผู้ผลิตฟิลเตอร์มาทำเองอ่าใช่ก็คือเราซื้อ
อ๋อ โอเค
mat ซื้อพวกวัสดุจากต่างประเทศมาแล้วก็ทำเอง
ครับ อืมอืมอืม
ครับเรามีโรงงานผลิตเอง
ก็เลยได้ราคานี้
ใช่ครับ
คือคนน่ะสนใจเยอะเข้ามาถามว่าเอ๊ะจะติดตัวไหนดียังไงดี
ครับ
คือเหมือนติดแอร์เครื่องนึงอ่ะถ้าหมื่นเจ็ดอ่ะนะ
อ่าใช่ครับ
เออบวกลบแล้วเขาก็มีติดตั้งให้ด้วยค่า calling ค่าอะไรคือคิดเพิ่มไหมครับอันนี้
อ่ารวมแล้วครับถ้าเกิดถ้าเกิดในเซตนี้รวมแล้ว
รวมแล้วด้วย โอ้
ครับ ก็คือเป็นผนังกระจกผนังปูนทำได้หมด
อ๋อ ได้หมดเลยแล้ว
นะครับ
precast ไหวไหมได้ไหม
precast ทำได้แต่ว่า precast จะมีเงื่อนไขครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องต้องเอ่อติดต่อทางนิติหรือว่าเจ้าของโครงการหรือว่าคนที่ออกแบบว่า
อ๋อ
precast ตัวเนี้ยมันสามารถเจาะได้หรือเจาะไม่ได้ แต่ทางทีมเรามีมีมีตัวเครื่องมือที่เจาะได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็คือมีตัวมีตัว
ถ้า
coring อยู่แล้ว
อ๋อถ้าไม่เป็นแบบรับแรงก็คือต้องคุยอาจจะเจาะไม่ได้แต่ถ้าเป็นธรรมดาก็จบ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็คือต้องแจ้งก่อนกระจกก็เหมือนกันถ้าเกิดเป็นพวก temper laminate
อืม
อ่าเราเราก็ไม่เราเราเจาะให้ไม่ได้มันแตกอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ใช่
อันนี้มาพร้อมรีโมท
ใช่ครับมันคอรีโมทครับ
แบบนี้เลยนะครับ
ครับเปิด
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมหรือว่าเกี่ยวเป็นระบบ
อันนี้ อันนี้จะเป็นของตัวเครื่องเครื่องใหญ่ครับเครื่องเครื่องเครื่องตัวข้างหลัง
เครื่องใหญ่พื้นที่เท่าไหร่แล้วเป็นเครื่องใหญ่ไอ้ที่ใหญ่เนี่ยนะ
เครื่องเครื่องใหญ่แต่เอ่อใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับ
เดี๋ยวดิ
อันนี้จะเป็นประมาณห้าร้อยตารางเมตร
โอ้โห
ครับ
เหมือนเหมือนกับสำนักงาน
อ่า จะเป็นอาคารสำนักงานออฟฟิศพวกนี้ได้
สำนักงาน อืม
อันนี้เบอร์หนึ่ง
อ๋อแต่อันนี้ด้านในก็จะมีอีก part หนึ่งเป็นพัดลมใช่ไหม
อ่า ก็คือตัวนี้จะเป็น blower
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นชุดของไส้กรองครับ
ไปดูอีกฝั่ง
อ่าได้ครับได้ครับ
อ๋ออีกฝั่งนี้ก็มีแค่นี้เองเล็กๆนะครับ
ใช่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแค่นี้
โหเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
เพราะว่าส่วนฝั่งนี้คือที่เราเลือกให้คือมันอาจจะดูหนาข้างในเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ service ได้เองอะไรได้เอง เพราะถ้าเกิดไปในเคสคอนโดในบางพื้นที่มัน พอมันไปทำอะไรข้างนอกมันค่อนข้างจะเสี่ยงจะอันตราย
อันนี้คือ part นอก
ใช่ part นอกจะมีแค่นี้
ใช่ไหม part ดูดใช่ไหมดูด
ใช่ part ดูดก็จะมีพวกกองพวกแมลงพวกอะไรพวกหยาบๆไป ครับแล้วก็
โอเค
การทำความสะอาดเนี่ยก็ก็ปัดฝุ่นอะไรได้ง่าย แล้วก็คือหน้ากากตัวนี้สามารถแกะได้
อืม
เพราะตัวนี้จะมีสองชิ้นมีตัวมีตัวหน้าแปลนข้างในครับ
อ๋อ
ใช่ หรือว่าถ้าเกิดลูกค้าแบบออกมาทำความสะอาดข้างนอกไม่ได้จริงๆเนี่ยการเปิดไส้กรอกออกมา มันจะเห็นชุด part ฝั่งนี้
อืม
แล้วก็สามารถทำความสะอาดจากจากตรงด้านในได้
ทีนี้ถ้าเป็นบ้านติดตั้งเนี่ยผมไม่ซีเรียสถ้าเป็นคอนโดเนี่ยมันติดตั้งได้เฉพาะตรงหน้าต่างคอนโดซะถ้างั้น
ก็ต้องดูว่าคอนโดนั้นตามเงื่อน
ถ้าผนังนี้น่าจะยากนิติ
ใช่ตามตามตัวเงื่อนเงื่อนไขเมื่อกี้ครับว่า ถ้าเป็น precast แล้วก็เป็นกระจกที่มันเราไม่สามารถเจาะได้เราต้องแจ้งลูกค้าก่อน แต่ถ้าเป็นงานกระจกก็คือต้องบอกว่าโอเค ถ้าลูกค้าแบบโอเคมี requirement อยากเจาะจริงเพื่อมันที่มันเป็นกระจก
อืม
หรือว่าเป็นนิรภัยเนี่ยเราก็ต้องมีการแจ้งว่าเออมันอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายการเปลี่ยนกระจกอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคอ่ะเป็นประมาณนี้เลยเนี่ยโอ้โหนี่
ใช่ ครับ
mock up ดีมาก
อ่า
อันนี้เป็นตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นตัวอย่างตัวอย่าง
สำหรับออฟฟิศเนาะตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวมีคนถามแน่ อันนี้ติดต่อก็มาที่เป็น Flomax เลย
ได้ครับเป็นเป็นที่ Flomax ได้เลยก็มันจะมีทั้งใน
นะครับโอเค
Lazada Shopee ทั้งใน
เอาอ๋อใน Lazada Shopee ด้วย
ใน ในเพจ Flomax ครับมีมี
แล้วมีเจ้าหน้าที่ทางนี้ไปติดตั้งให้
อ่ามีคอย
เพราะว่าบางคนจะถามว่าเอ๊ะซื้อมามาส่งที่บ้าน คราวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะมีช่างมามา
ครับ
calling มาเจาะมาให้อะไรไหม
อ๋อมีครับก็คือในกรุงเทพพื้นที่ปริมณฑลจะมีจะมีทีมเซลล์ติดตั้งกันแล้ว แต่ถ้าในทีมตามต่างจังหวัดเนี่ยก็อย่างเช่นโซนโซนภาคเหนือเราก็จะมีมี
อ๋อ
sub มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ซึ่งเราจะมีเอ่อทีมช่างเนี่ยก็จะมี training center ที่ตัวบริษัทอยู่แล้วครับ
อ๋อจะติดตั้งให้
ใช่ใช่ครับ
อ่าได้ได้ได้
ก็ยังไงเราติดต่อดูอีกที
ได้ครับ เดี๋ยวลงลงในลงในเพจให้
ได้ครับครับ
ขอบคุณมากครับครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ